ขอบสนาม Profile วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ GARETH BALE กันครับพ่อหนุ่มคนนี้เกิดที่คาร์ดิฟประเทศเวลส์เริ่มต้นค้าแข่งกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันโดยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยที่มาถึงครับยิงฟรีคิกเข้าไป สี่ เม็ดจากการลงเล่นให้ สี่สิบห้า นัดกับทีมนักบุญ จากนั้นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ซื้อตัวมาราคาถูกแค่ เจ็ด ล้านปอนด์ในพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด โดยลงเตะไป ยี่สิบสี่ แมตช์แรกพี่หน้าลิงคนนี้แกไม่ชนะเลยในเกมลีก แต่หลังจากนั้นเบลได้มีโอกาสไปประกาศศักดาให้ตัวเองในเวทีโลกในการซัดแฮตทริกในแมตช์ที่เจอกับอินเตอร์มิลานพร้อมนำลูกบอลกลับมาฝากลูกฝากเมียที่บ้าน และตามมาด้วยได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกจากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน และพ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากสมาคมนักข่าวในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เล่นโคตรดีขนาดนี้ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไม่รอช้ารีบคว้าตัวมาอย่างเร็วไวในเดือนกันยายนปี สองพันสิบสาม พร้อมกับสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกด้วยค่าตัว แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์เจ๋งขนาดที่ทำประตูได้ในศึกโกปาเดเรและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ และก็คว้าแชมป์ทั้งสองถ้วยเป็น สอง แชมป์แรกแก่ชีวิตของเขา ในนามทีมชาติ GARETH BALE นับเป็นนักเตะอายุที่น้อยที่สุดที่ได้ลงสนามรับใช้ชาติเวลส์ด้วยอายุ สิบหก ปีกับ สามร้อยสิบห้า วัน เชิญชมความเฟี้ยวฟ้าวของ GARETH BALE ดาวยิงหน้าลิงของเรอัลมาดริดและนี่คือขอบสนาม Profile ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับดีๆจาก seriously football dot tv ขอบสนาม Profile ตอนหน้าจะเป็นใครโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับ มีมาทุกวันแน่นอน
The world is relentless, the city won't sleep. It hardens your soul, brings you to your knees. But we can face it all. With our fearless hearts, we could be the ours, and we could live for a thousand years. We could be legends.